สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เอาเลขเด่นนะคะ เลขเด่นเซียนพันธุ์แท้นะคะ เลขเด่นเซียนพันธุ์แท้ งวดประจำวันที่ 16 นะคะ 16 พฤศจิกายน 2567 เลขเด่นเซียนพันธุ์แท้งวดนี้ เด่นอะไรบ้าง เรามาชมกันเลยจ้า เซียนพันธุ์แท้นะคะ เด่น 4 นะคะ เด่น 4 มี 45 48 เด่น 7 มี 75 แล้วก็ 78 นะคะ นี่คือเลขเด่นเซียนพันธุ์แท้ แต่ว่าของติ๊กฮีโร่นี่เขามา 4 อยู่หลักร้อยนะคะ 418 518 18 หรือจะมา 78 เนาะ เราไม่ว่ากัน เรามาชมเลขเด่นเซียนพันธุ์แท้เลยจ้า งวดที่แล้วเลขเด่นเซียนพันธุ์แท้ก็เข้าดีอยู่เนาะ โดยเฉพาะตัวเด่นเนาะ ตัวเด่นเข้ามา 4 ก็ออก 44 ตัวเด่นเซียนพันธุ์แท้งวดนี้ก็มา 4 เช่นกันนะคะ ก็มา 4 เช่นกัน มี ส่วนมาก ถ้ามา 4 นะคะ ก็จะมาตรงนี้ ตัวจับคู่ของเซียนพันธุ์แท้นะคะ ตัวจับคู่นี้ เขาจะเอาเลข 4 เป็นหลักนะคะ เลข 41 51 หรือเลข 67 นะคะ ถ้าเอามาจับคู่ก็จะเป็นแบบนี้ เลขเด็ด 38 เลขล่าง 26 กุมารทอง 9 แอดชอบ 94 นะคะ สองตัวนี้ต้องเข้านะคะ เข้า 0414นะคะ 0414 04นี้เข้านะคะ เข้า 04เข้านะคะ 0มาแรงนะคะเซียนพันธุ์แท้0มาแรง มี04 07นะคะ ส่วนเลขล่างนั้น73 79นะคะก็ไม่แน่เนาะ เลขล่างอาจจะมี9เนาะ บน มา1นะคะจะเป็น41ก็ได้นะคะ ล่างมา3โป้ง21 24 25 27นะคะ เด่น7เจ้าแม่ตะเคียนทอง โป้งเปิด บัญชี เด่น21เนาะ21 24เต็ง2นะคะเต็ง2ก็มี21 24 25 27 6 27นะคะ แอดชอบตรงนี้นะคะ มาตรงกันกับตรงนี้40 43 47หรือจะเป็น49ก็ได้นะคะ กุมารทองให้มา90 94 98แต่ว่าตัวนี้ มาแรงนะคะนี่ แอดชอบตัวนี้นะคะ เลขติด1นะคะชอบแถวนี้นะคะถ้าจะเอาไปเสี่ยง คิดว่าต้องเอานี้ไปเสี่ยงนะคะ มาตามนัดมา4นะคะมา4มาตามนัดมา4นะคะ หรือจะเป็น 42 งวดนี้เลข 94 มาแรงเนาะ 94 มาแรง นี่ค่ะ 94 หรือจะเป็น 194 14 แล้วก็ 9 มาตามนัดงวดนี้ 9 มาแรงนะคะ มาแรง จะเป็น 9 อะไรบ้าง มาดูเลขตรงนี้นะคะ 4 กับ 9 มาแรง 40 ถ้ามา 4 นะคะ ก็มา 40 42 43 47 แล้วก็ 41 เนาะ ถ้ามา 9 ก็มี 90 96 97 แต่ว่าแอดชอบ 94 นะคะ เพราะว่ามาตามนัดเข้ามา 4 เนาะ งวดนี้ งวดนี้มาตามนัดมา 4 นะคะ ถ้าจะไปเทียบมาตามนัดนะคะ มาตามนัดมา 4 เอาไปเทียบกับ 7 เซียน เขาก็จะมา 14 หรือ 41 นะคะ มาตามนัดมา 4 นะคะ อาจจะมาตัวนี้ก็ได้นะคะ 41 นะคะ 40 นะคะ นี่ ถ้าจะเทียบกับมาตามนัด 941 หรือจะเป็น 940 นะคะ สรุปแล้วแอดก็จะเอาตัวเด่นตรงนี้นะคะ เอาตัวเด่นตรงนี้นะคะ 9 นะคะ 9 แล้วก็ 14 นะคะ 914 ก็เอาไปพิจารณากันนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไป เลขเด่นเซียนพันธุ์แท้งวดนี้ ส่วนมากจะเด่น 9 แล้วก็เด่น 4 นะคะ ขอบพระคุณมากๆ นะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตาม ก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ